ว้าว โอ้โห พู พริกอะ อันนี้ก็ไม่เผ็ด นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่น่ากินมาก เปื่อยมาก อืม ร้อน แล้วขาไก่เขาคือเปื่อยมาก คลิปนี้น่าจะยาวนิดนึงเพราะว่าอยากลองทำมุกบังอยู่เนาะ มุกบังมักแบง whatever หนังไก่ หนังไก่แบบติดคอ มันเหลือแค่นี้แล้วที่เหลือหล่นไปหมดแล้ว อือหือ